ข้อ6ธรรมกามตา นะธรรมกามตาภาษาบาลีนะว่าคือเป็นผู้ใคร่ในธรรม มีใจใฝ่รักในธรรม ยินดีใฝ่หาคือยินดีอยู่กับธรรมะนะ จิตที่มันเจริญขึ้นนะโยมปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะโยมจะเห็นคุณค่าของธรรมะมากขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเลยโอ้อยากอ่านอยาก เรียนอยากรู้อยาก ศึกษาอยากทบทวนอะไรต่ออะไรนะ เรียกว่า นะ เรียกว่าจิตใจมันอยู่กับธรรมะ นะมันไม่เบื่อไม่หน่าย นะ สนใจในสิ่งเหล่านี้ นะ เป็นธรรมกามตานะ ข้อ7วิริยาลัมภะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความเพียร นะ ตั้งอยู่ในความเพียรอะไรเพียรในการที่จะลดละกิเลสให้มันละหน่ายคลาย นะละหน่ายคลายจากกิเลส นะ วิริยาลัมภะไม่ใช่เพียรเพื่อจะไป ให้ร่ำให้รวยขยันเพื่อที่จะนะให้มั่งมีสีสุขอะไร ทางโลกีนั้น มันไม่ใช่คนละเรื่องนะ นี่วิริยาลัมภะ เรียนเพียรเพื่อที่จะให้มันละหน่ายคลายจากกิเลส ข้อ8สันตุฏฐีคือความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ นะหรือมีใจพอ นะใจพอ นะ ใจพอกับพอใจมันก็คล้ายๆกันนะ ใจพอคือหมายความว่า ขยันทำเยอะๆแต่มันพอใจแล้วที่เรามีน้อยอ่ะ นะ มักน้อยกับสันโดษเนี่ยคู่กัน ข้อ9สติ อันนี้อยู่ในนาถกรณธรรมนะ สติคือ มีพลังแห่งความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ นะสติอะไรสติรู้ทันกิเลส ไม่ใช่สติแค่มารู้ตัวทั่วพร้อมจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนก็ได้กันระดับหนึ่งนะ รู้ตัว สติมันมีสติ ปุถุชน สติกัลยาณชน กับสติอริยชนเคยได้ยินแล้วใช่ไหม อันนี้ถ้าไม่ยังไม่รู้ถามนะถ้าไม่ถามไม่บอกนะ จะผ่านเลยไป ว่ามันต่างกันยังไงสติปุถุชนสติกัลยาณชนสติอริยชน นะ ไม่รู้นะใครสนใจก็ถามเอานะ ต่อไปปัญญา นะ ต้องมีปัญญาเข้าใจในสิ่งทั้งปวง นะ ตามความเป็นจริง นะ เข้าใจคือปัญญานี่มันต้องเป็นปัญญาปัญญามันมีสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญานะ สุตตะก็แค่ได้ฟังมานะก็เกิดปัญญาก็รู้ละฟังแล้วรู้ จินตาก็มานึกตึกตรองดู นะ นึกตึกตรองอะไรควรทำยังไงอะไรแค่ไหน นะภาวนามยปัญญาก็คือ นะ ปัญญาที่เกิดมันมีผลเกิด นะเป็นปัญญาตัวสุดท้าย นะ มีความเข้าใจในสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง มีความรู้สึกชำระกิเลสได้นะเป็นปัญญาตัวสำคัญ นะ นี่คือนาถกรณะถ้าคุณมี10ประการแค่นี้คุณจะได้ที่พึ่งอันเกษม นะ มันจะมีครบ นะในหมวดธรรมข้อสำคัญอันหนึ่ง อ่ะทีนี้เข้าใจแล้วก็มาถึงเรื่องของ อนุปุพพิคาถา นะ อนุปุพพิคาถา5แปลว่าอะไรอนุปุพพิคาถา5คือการแสดงธรรมไปตามลำดับ นะเป็นการแรกเลยที่พระเจ้าเทศโปรดฆราวาสญาติโยมอะไรนะพอเจอหน้ากันปุ๊บพระองค์จะเทศเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่าเป็นธรรมะที่เป็นพื้นฐานท่านจะเริ่มด้วยอะไรรู้ไหม1ทาน ถ้าว่าโดยสรุป4ข้อเลยคือ1ทานกถา2ศีลทานศีลสักขะกามทีนวะ เนี่ย4ข้อเนี้ย นะอนุปุพพิคาถา5มีข้อหนึ่งก็คือ เนคขมมะ นะถ้าว่าเต็มๆแล้วคือทานกถาศีลกถา สักขกถากามทีนวกถา นะแล้วก็เนคขมมะนิสังสากถา มันคืออะไรนะอ่ะมาไล่ไปเท่าที่เวลาจะอำนวยนะ คือ1ทาน ทานแปลว่าอะไรทานคือการสละการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นี่ยังเป็นทานที่สัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ทานให้ไปแล้วยังไปขอ เหมือนเราฝากธนาคารเนี่ย การขอเหมือนกันเราไปเบิกมาละ มันก็ ได้ไม่ครบเวลา เพราะไปเบิกมาอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าไม่ไปเบิกไม่ไปคิดถึงอะไรเลยให้แล้วให้ไปเลย กุศลมันจะเต็มนะอันนี้จำไว้อันนี้เป็นเคล็ด วิชาอันหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทานเนี่ยถ้าเราให้ไปเลยนะไม่ต้องไปหวังผลเพราะสิ่งเหล่านี้ยิ่งไม่หวังผลตอบแทนมันก็ยิ่งส่งผลเป็นกุศลให้เราเต็มๆนะเพราะทานคือการให้คือการ ชำระล้างกิเลสเพื่อแก้ความโลภของเรา แต่ทำทานไปแล้วยังปรารถนาอยู่แล้วมันจะไปแก้ความโลภยังไง เนี่ยชาวพุทธยังไม่เข้าใจตรงเนี้ยสังเกตไหม เนี่ยทาน แล้วค้ากำไรเกินควรด้วยนะใส่บาตรทัพพีขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะถูก มีเงินหมื่นเงินแสนโถใส่ข้าวทัพพีจะเอาเงินหมื่นเงินแสน นะแล้วมันโลภไหมขี้โลภนะ อย่างเงี้ยไปเที่ยวขอบวงสรวงโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ข้อแรกละ เพราะฉะนั้นทานคือการสละไล่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนมันจะได้ ขจัดความโลภออกไปจิตใจเราได้นี่ทาน ส่วนศีลนะ ศีลนี่เป็นการชำระขัดเกลา นะ ด้วยเจตนางดเว้น เพราะศีลมันจะละเอียดขึ้น นะ มันมีศีล5ศีล8ศีล10เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเพราะเวลาเหลือน้อยแล้ว สักขะกถาคืออะไร นะสักขะนะคือ ความไม่หลงติดในสวรรค์ นะ เพราะทานได้แล้วศีลได้แล้วทีนี้จิตใจมันจะเริ่ม เห็นถึงความปลอดโปร่งโล่งเบามันสบายแล้วนะก็อย่าติดอย่าไปติดหลงนะติดหลงความสุขที่ มัน ได้จากธรรมะจากการที่ได้ลดละไปแล้วเนี่ย ข้อ3สักขกถาข้อ4กามทีนวะ กามทีนวะคืออะไร คือ นะ ต้อง เห็นโทษของกาม กามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรต่างๆนะ ศีลสักขะกามทีนวะ คือ การรู้ในเรื่องของโทษของกามเมื่อรู้จักโทษของกามแล้วเนี่ย ก็พยายามหาทางที่จะ หลุดออกจากกามพ้นออกจากกามคือในขัมมานิสังสากถา อานิสงส์ของการออกจากกามนะ เพราะนั้นถ้าจะให้ละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือท่านบอกไว้ว่าอย่างนี้คือหนึ่งทานกถานะอันนี้เป็นอนุปุพพิกถานะพระองค์ก็จะสอนนี่เลยให้รู้จักให้ทานอันแรกเลยเจอฆราวาสญาติโยมนะ ให้ทานยังไงถึงจะสัมมาทิฏฐินะอธิบายให้ละเอียดก็คือนะคนที่ให้เนี่ยจะเป็นที่รักของคนหมู่มาก เป็นบ่อกเกิดแห่งโภคทรัพย์ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับนะ ศีลล่ะศีลล่ะ ศีล อานิสงส์ของการรักษาศีลคือเป็นผู้ที่ จะไม่เดือดเนื้อร้อนใจ นะ ต้นนะ สัคคกถาก็คือกล่าวถึงเรื่องสวรรค์พรรณนาถึง คือหมายถึงว่าอย่าไปติดสุขติด กับการที่เรา อะไรอ่ะ ปรีเปรมไปด้วย สารพัดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรก็แล้วแต่นะ หรือผลจากการที่เราได้ทำทานรักษาศีลคืออย่าไปติดสวรรค์ลวง นะ สัคคกถา คือพระองค์พระเจ้าพระองค์ตรัสไว้ให้ไม่ให้ไปหลงเลย นะในเรื่องของทานศีลสัคคะ กามทีทวะพระองค์ก็ตรัสถึงโทษของกาม ซึ่งมันไม่จีรังยั่งยืน มีโทษมากมีคุณน้อย นะเพราะมันเป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนะที่เรามา ลดละก็เพราะอย่างนี้แหละมันเบื่อในการเวียนว่ายตายเกิดละ นะ อันวันนี้เห็นภัยในวัฏสงสารนะถึงได้มาบวชนะ เบื่อหน่ายต่อการที่มันต้องมาเวียนว่ายตายเกิด โอ้ยกว่าจะตายนะโยมคนไหนอายุมากๆนะจะรู้ว่ารสชาติแห่งความแก่ความเจ็บมันเป็นยังไง เวลาใกล้จะตายเนี่ยแต่มาเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ละคนละบน ไปบิณฑบาตนี่บ่นให้ฟังทุกเช้าเลย ลุกก็โอยนั่งก็โอยนะ บางคนติดเตียงลุกมาไม่ได้บ้างอะไรบ้างโอ้ ลำบากทุกทนทรมานมันจะต้องเกิดอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยแล้วต้องมาวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย อาตมาเห็นแล้วว่ามันโอ้โห มันน่าเบื่อหน่าย นะ นี่ว่าเห็นถึง ความน่าเบื่อหน่าย นะของการเวียนว่ายตายเกิดกามทีนวะ ส่วนเนกขัมมะนี่ก็คือ เห็นอานิสงส์ของการออกจาก นะกามหรือว่าเครื่องล่อหลอกเย้ายวนนะ ออกยังไงคุณก็ บวชที่ไม่ใช่หมายความว่าต้อง โกนหัวแล้วมาห่มผ้าอย่างเงี้ย บวชใจก็ได้คุณเป็นฆราวาสคุณก็บวชได้ นะเนกขัมมะได้เหมือนกัน นี่คือง่ายๆในอนุปุพพิกถาห้าแค่นี้ก็จบแล้วนะ อนุปุพพิกถาห้า คำว่าทานเนี่ย นะมาทวนอีกทีหนึ่ง การให้ มันมีสามระดับ นะสามระดับยังไง หนึ่งวัตถุทาน สูงขึ้นมาเขาเรียกอภัยทาน สูงขึ้นไปกว่านั้นเขาเรียกอะไรธรรมทาน อย่างมาบวชแล้วเนี่ยจะไปให้วัตถุทานไม่มีอะไรจะให้ละ วัตถุก็ทิ้งมาหมดละโอนให้นุ่งให้น้องหมดละ สูงขึ้นมาก็คืออภัย ใครมาด่าว่าร้ายนะ หรือมานินทาอะไร ไม่ถือสา เก็บมาคิดทำไมเสียเวลา นะให้อภัยมันเถอะ ปล่อยวางได้ ยังไม่ใช่ง่ายนะคนที่ด่าว่าร้ายเราแล้วเราอภัยให้เขาได้ก็ ใครไม่รู้ลองดูว่าโอ้โห มันไม่ธรรมดา สูงกว่านั้นคือธรรมะการให้ธรรมะ นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าคนเรากว่าจะมีธรรมะได้เนี่ย คุณต้องศึกษาและต้องปฏิบัติทั้งชีวิตเลยนะ ถึงจะเอาธรรมะเนี่ยมาให้กับผู้คนได้ให้เขาเข้าใจได้ อะไรต่างๆมันยากขึ้นไงมันยากขึ้น แล้วก็ในทานเนี่ย นะในคำว่าทานคำเดียวเนี่ย โยมสังเกตดูนะถ้าใครเป็นคนที่ศึกษาธรรมะหรือจะรู้ว่า คำว่าทานเนี่ยมีไปทั่วเลยไม่รู้กี่หมวดธรรมนะในสังคหวัตถุสี่โยมเคยเปิดเจอไหม สังคหวัตถุสี่ก็คือมีทานปิยวาจาอัตถจริยา นะสมานตตาเห็นไหมมีทานเป็นข้อแรกเลย ถูกไหมเห็นไหมในหมวดนี้ก็ยังมีเลย ในสัมปรายิกถประโยชน์ นะ ก็มี นะ โดยเฉพาะในข้อ3อ่ะ จาคะสัมปทาใช่ไหม จะมีตั้งแต่ศรัทธาสัมปทาอะไรต่างๆศรัทธาสัมปทาศีลสัมปทาจาคะจาคะก็คือทานจาคะสัมปทาปัญญาสัมปทาอะไรเงี้ยนะ ในอธิษฐานสี่ก็มี นะอธิษฐานสี่ก็มี นะข้อ3อ่ะจาคะคือปัญญาสัจจาจาคะ อุปสมาเนี่ยอธิษฐานสี่ในบารมี10ก็มีบารมี10นะข้อแรกเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีขันติบารมีสัจจะ อธิษฐาน นะ เมตตาอุเบกขา อะไรเงี้ยในบารมี10ก็มีทานเป็นข้อแรกเลยเรียกว่าทานนี่สำคัญนะใครจะดูถูกนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เรื่องนี้สำคัญนะ ศีลนะทีนี้มาซึ่งศีล ศีลก็มีทานศีลภาวนา บางทีบางคนก็ไปจัดว่าเป็นธรรมะของฆราวาสนะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปจัดเป็นฆราวาสเป็นนักบวชทุกคน คือเขาไม่เข้าใจว่าทานศีลภาวนาเนี่ย ภาวนาเนี่ยเขาคิดว่าการท่องบทสวดมนต์มันไม่ใช่นะ จากการที่เรามีทานและเรามีศีลมันจะเกิดผลที่จิต ภาวนานี่แปลว่าผลที่เกิดในจิตของเรานะ จิตมันเกิดสภาวะอะไรก็เรียกว่าภาวนา สภาวะนั่นเอง นะ สูงขึ้นก็เป็นศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา มันจะก้าวหน้าต้องให้ได้เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ถ้าไปเอาแค่ศีลแค่สมาธิปัญญา มันก้าวหน้าช้านะ อธิศีล เนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะว่าให้ฟังนะ อย่างเอาข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเอาศีลธรรมดาข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็ไม่ฆ่าสัตว์ นะถ้าเป็นอธิศีลก็ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ เนี่ยเรียกอธิศีลมันที่จะเกิดอธิจิตเกิดที่อธิปัญญา นะ ศีลก็จะมีตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดศีล10นะ มี ผู้จัดไว้นะศีลห้านี่เหมาะกับโสดาบัน นะ โสดาบันอย่างน้อยศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าสกทาคามีนี่ก็ต้องศีลแปดละ ศีลแปดกินมื้อเดียวนะถ้าศีล10ล่ะศีล10ต้องอนาคามีละ นะคือไม่มี เย่าเรือนไม่ใช้เงินใช้ทองสามารถบิณฑบาตได้เป็นอนาคาริกะ นะแต่ถ้ามีจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลด้วยนะกันอันนั้นระดับพระอรหันต์ละ นะก็จะมีองค์คุณต่างกันประมาณนั้น แล้วมีผู้เปรียบเทียบไว้อีกด้วยนะว่าศีลก็เหมือนกับนิ้ว5นิ้วอ่ะ คนเรามือหนึ่งมี5นิ้วนึกออกไหม เนี่ยถ้าขาดไปสักนิ้วหนึ่งเนี่ยหรือ2นิ้วเนี่ย นะ หรือยิ่งมีนิ้วน้อยลงเท่าไหร่เนี่ยนะ มันจะหยิบจะจับอะไรเนี่ย มันจับไม่ค่อยได้มั่นคงแข็งแรง จะทำคุณงามความดีอะไรก็ไม่ค่อยถนัด เขาก็เปรียบเทียบดีนะ ถ้านิ้วเนี่ยขาดไป2นิ้ว3นิ้วเนี่ยมัน ทำอะไรไม่มั่นคงไม่ถนัดละ นะทำคุณงามความดีอะไรก็ไม่ถนัดเหมือนศีลห้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ดีละ นะอันนี้เป็นต้น นะ เพราะนั้น ปฏิบัติธรรมจะก้าวหน้าเนี่ยศีลก็ต้องให้เป็นอธิศีล สมาธิก็ให้เป็นอธิจิต นะปัญญาก็ต้องให้เป็นอธิปัญญา นะมันถึงจะก้าวหน้ามีความเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ นี่เรื่องของ อนุปุพพิคาถา ศีลห้าศีลแปดศีล10นะทวนอีกทีหนึ่ง นะ มีเวลาเหลือไหม ศีลห้ารู้แล้วนะ
หมดแล้วเจ้าค่ะเหลือ2 นาทีเองเจ้าค่ะ
2 นาทีเองนะเอาละงั้นไม่ต้องไล่ละคงรู้กันละศีลห้าศีลแปดศีล10มันมีข้อแตกต่างตรงว่าศีลแปดเนี่ยมันก็ขึ้นมันก็มาเพิ่มนะเพิ่มข้อ6นะข้อ6วิกาลโภชนาใช่ไหม ข้อ7นะมัจจคีตะวาทิตะวิสุทัศนามาลาคันทะ นี่เป็นข้อ7ข้อ8ก็อุจจาสนะมหาชยนา มันจะสับสนตรงที่ว่าถ้าเป็นศีล10ล่ะศีล10เนี่ยนะข้อ7นี่ก็จะแยกออกเป็น2ข้อ นะข้อ7นี่ก็เป็นมาลาคันทะนี่ก็เพิ่มไปอีกข้อหนึ่งส่วนข้อ8ในศีล8นี่ก็จะเป็นข้อ9ในศีล10แล้วก็เพิ่มนะชาตะรัชตะปฏิฆานาเว้นจากการรับเงินรับทอง นะเนี่ยมันก็สับสนง่ายๆทีนี้จำง่ายๆเอาสุดท้ายนะสุดท้ายศีลสมาธิปัญญาเนี่ย จำยังไง จำไว้จดไว้ได้จดไว้เลย ศีลคือหลักเกณฑ์ ที่ไม่ควรละเมิด นี่ศีลนะหลักเกณฑ์ที่ไม่ควรละเมิดส่วนสมาธิเป็นไงสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นเอาจริงที่จะไม่ไปละเมิดศีล นึกออกไหม สมาธิจิตมั่นตั้งมั่นเอาจริงที่จะไม่ไปละเมิดศีล นะส่วนศีลนี่คือหลักเกณฑ์ที่ไม่ควรไปละเมิด นะส่วนสมาธิคือจิตตั้งมั่นเอาจริงไม่ควรละเมิดศีล และปัญญาล่ะปัญญาคือรู้ความจริงตามความเป็นจริง รู้การละเมิดศีลมันไม่ดีนี่เรียกว่าปัญญา นะจึงจะไม่ทำ นี่รวมศีลสมาธิปัญญาให้จำง่ายๆ ไว้อย่างที่ว่ามาเนี้ยนะอ่ะวันนี้พอสมควรแก่เวลานะก็ขอยุติการแสดงธรรมสำหรับวันนี้ ไว้เพียงแค่นี้นะอ้าวเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน
พระตถาคตเจ้า ผู้องค์อรหันต์ ได้ตรัสรู้อย่างถูกถ้วนแล้ว และได้ตรัสความเป็นกุศล หรืออกุศลแห่งการบริโภคเนื้อสัตว์แก่เรา เพื่อว่า เราและสาวกอื่นๆในพระพุทธศาสนา ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จะได้ประกาศสัจธรรมอันนี้แก่เขาเหล่าโน้น ผู้บริโภคเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการทำลายความอยาก ในเนื้อสัตว์ของเขานั้นๆเสีย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า โอ้มหาบัณฑิต ด้วยน้ำหนักแห่งเหตุผลอันมากมายเหลือจะประมวล บ่งแสดงว่า เนื้อทุกชนิดเป็นสิ่งที่ควรปฏิเสธ โดยสาวกแห่งพระพุทธศาสนา ผู้มีใจเปี่ยมอยู่ด้วยความกรุณา สำหรับเขาเหล่านั้น เราจะกล่าวแต่โดยย่อๆ โอ้มหาบัณฑิต ในวัฏสงสารอันไม่มีใครทราบที่สุดในเบื้องต้นนี้ สัตว์ผู้มีชีพ ได้พากันท่องเที่ยวไปในการว่ายเวียน ในการเกิดอีกตายอีก ไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวที่ในบางสมัย ไม่เคยเป็นแม่พ่อ พี่น้องชายพี่น้องหญิง ลูกชาย ลูกหญิง หรือเครือญาติอย่างอื่นๆแก่กัน สัตว์ตัวเดียวกันย่อมถือปฏิสนธิในภพต่างๆเป็นกวาง หรือสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าอื่นๆ เป็นนกเป็นต้น ซึ่งยังนับได้ว่าเป็นเครือญาติของเราโดยตรง สาวกแห่งพระพุทธศาสนา จะทำลงไปได้อย่างไรหนอ จะเป็นผู้สำเร็จแล้ว หรือยังเป็นสาวกธรรมดาอยู่ก็ตาม ผู้เห็นอยู่ว่าสัตว์เหล่านี้ทั้งหมด เป็นภราดรของตน แล้วจะเชือดเถือเนื้อหนังของมันอีกหรือ โอบัณฑิต เนื้อสุนัข เนื้อรา อูฐ ม้า โค และเนื้อมนุษย์เหล่านี้ เป็นเนื้อที่ประชาชนไม่รับประทาน แม้กระนั้น เนื้อของสัตว์เหล่านี้ ถูกนำมาปลอมขายในนามของเนื้อแกะ ภายในเมืองเพราะเห็นแก่เงิน เพราะเหตุนี้ เนื้อสัตว์จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรกิน โดยสาวกแห่งพระพุทธศาสนา โอบัณฑิต เพราะว่าเนื้อย่อมเกิดมาจากเลือด และน้ำอสุจิ เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นสิ่งไม่ควรบริโภคสำหรับสาวกแห่งพระพุทธศาสนา ผู้ประสงค์ต่อความสะอาดบริสุทธิ์ และ เพราะมันเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในระหว่างกันและกัน โอบัณฑิต เพราะฉะนั้น เนื้อนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรบริโภคโดยบรรพชิตแห่งพระพุทธศาสนา ผู้ประสงค์มิตรภาพในเพื่อนสัตว์ด้วยกันทุกถ้วนหน้า ตัวอย่างอันประจักษ์เช่น เมื่อสัตว์ได้เห็นนายพรานป่า ชาวประมงหรือนักกินเนื้ออื่นๆเดินมาแม้ในระยะอันไกล สัตว์ทั้งหลายก็สะดุ้งกลัวเสียแล้ว บางครั้ง หรือสัตว์บางชนิดขาดใจตายเพราะความกลัว เนื่องจากมันรู้ดีว่า เขาจะฆ่ามัน ทำนองเดียวกัน สัตว์ตัวน้อยๆอื่นๆในท้องฟ้าบนบกหรือในน้ำก็ตาม เมื่อได้เห็นนักกินเนื้อแต่ที่ไกล หรือได้กลิ่นด้วยจมูกอันไวของมัน ก็จะพากันวิ่งหนีไปไกล พร้อมกับรู้สึกอยู่ในใจว่า เขาเหล่านั้นเป็นผียักษ์อสุรกายผู้ล้างผลาญ นั่นเพราะความกลัวตายของมัน เนื้อจึงเป็นสิ่งที่ควรกินสำหรับผู้ใจดำอำมหิต เป็นสิ่งที่มีกลิ่นน่ารังเกียจ เป็นต้นเหตุแห่งความเสื่อมเสีย และเป็นสิ่งที่จะถูกห้ามกันโดยสัตบุรุษ โอบัณฑิต เนื้อนี้ เป็นของไม่ควรบริโภคโดยพุทธสาวก โอบัณฑิต สัตบุรุษย่อมบริโภคเฉพาะแต่อาหาร ที่สมควรแด่ท่านผู้บริสุทธิ์ ไม่ยอมบริโภคเนื้อและเลือด เพราะฉะนั้น ควรที่สาวกแห่งพระพุทธศาสนา จะต้องไม่บริโภคเนื้อสัตว์เลย พระพุทธเจ้าผู้ซึ่งเยือกเย็นไปด้วยพระกรุณา มีพระทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นที่พึ่ง ที่ป้องกัน แก่ดวงใจของปวงสัตว์ และ มีพระสัมปชัญญะสมบูรณ์ พอที่จะไม่ปล่อยให้เป็นโอกาสสำหรับความเสื่อมเสีย ระบาดขึ้นได้เลยนั้น ย่อมจะทรงบัญญัติเนื้อสัตว์ว่าเป็นสิ่งไม่ควรบริโภค โอบัณฑิต ในโลกนี้ มีคนเป็นอันมากซึ่งกล่าวคำเท็จเทียมต่อพระพุทธดำรัส ให้ผิดไปจากความจริง เขากล่าวกันว่า บรรดาผู้ซึ่งคัดค้านอาหาร อันสมควรแก่ผู้บริสุทธิ์แห่งสมัยเพลงกาล ย่อมกินอาหาร เหมือนนักกินเนื้อ ย่อมเที่ยวใส่ความทุกข์เจ็บปวด ให้แก่สัตว์น้อยๆ ที่มีชีวิตอยู่ในอากาศ บนบกและในน้ำ เที่ยวรบกวนรังควานมัน ทั้งที่นี่และที่นั่นอยู่เสมอ สมณภาพของเขา ถูกทำลายเสียย่อยยับแล้ว พราหมณภาพของเขา ถูกทำให้เศร้าหมองเสียแล้ว เขามิได้ประกอบด้วยศรัทธาและสมาจาร คนชนิดนี้แหละ ที่กล่าวคำเท็จเทียมมากมายหลายชนิด แด่พระพุทธวจนะ โอบัณฑิต มีกลิ่นที่น่ารังเกียจไม่น่าบริโภคอยู่ในเนื้อสัตว์ เช่นเดียวกับกลิ่นแห่งศพ แม้เหตุผลเพียงเท่านี้ เนื้อก็เป็นของไม่ควรบริโภคสำหรับพุทธศาสนิกชนอยู่แล้ว ถ้าหากว่าศพถูกเผา และเนื้อสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่งถูกเผา มันจะมีกลิ่นอันน่ารังเกียจ ไม่แตกต่างอะไรกันเลย ดังนั้น บรรพชิตในพุทธศาสนา ผู้หวังความบริสุทธิ์ จะไม่บริโภคเนื้อใดๆเลย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกเกียดกันแล้ว สำหรับท่านผู้บริสุทธิ์ และสาวกของท่าน ในกรณีที่จะพยายามเพื่อโมกขะ และความตรัสรู้ เพราะฉะนั้น สาวกผู้ดำเนินตามทางอันสูงยิ่งนี้ ทั้งครอบครัวลูกหญิงชาย ย่อมรู้อย่างเต็มใจว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกเกียดกัน ในทุกๆกรณี ที่พยายามเพื่อสมาธิ โอบัณฑิต เพราะฉะนั้น เนื้อทุกๆชนิดที่เป็นสิ่งไม่ควรบริโภคสำหรับพุทธศาสนิกชน ซึ่งเป็นผู้ที่ปรารถนาจะมีสาธุคุณในทางจิต ทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่น นักกินเนื้อ ย่อมเป็นเหยื่อแห่งโรคหลายชนิดเช่น โรคไส้เดือน โรคพยาธิ โรคเรื้อน โรคเจ็บในท้องเป็นต้น โอบัณฑิต เรากำลังประกาศว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นการกินเนื้อบุตรของตนเองอยู่ดังนี้ แล้วจะกล่าวไปอย่างไรได้ ที่เราจะบัญญัติให้สาวกของเรากินเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นของจัดไว้ต้อนรับ ของพวกคนใจอำมหิต เป็นของถูกห้ามโดยท่านสัตบุรุษทั่วไป เต็มไปด้วยมลทิน ปราศจากคุณใดๆ ไม่เหมาะที่จะบริโภคสำหรับผู้บริสุทธิ์ และเป็นของควรห้ามเด็ดขาด โดยประการทั้งปวง โอบัณฑิต เราได้บัญญัติไว้แล้ว สำหรับอาหารอันสมควร ซึ่งได้กำหนดนิยมกันมาแล้ว โดยบรรดาท่านผู้บริสุทธิ์แห่งสมัยเพลงกาล ได้แก่อาหารที่ปรุงขึ้นจากข้าว ลูกเดือย ข้าวสาลี สารแห่งหญ้ามุชะ อุระทะ และมสุระ เป็นต้น นมส้ม น้ำนม นม น้ำตาลสด กุทะ น้ำตาล และน้ำตาลกรวดเป็นต้น